สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่จุดชมวิวปางมะผ้านะครับ บ้านลุกข้าวหลามครับอำเภอปางมะผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมสถานที่โดยรอบพร้อมกับเป่าขลุ่ยหนึ่งเพลงที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสถานที่โดยรอบนะครับ นี่เป็นป้ายนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ ก็จะเป็นทิวทัศน์ ตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเริ่ม เข้าแล้วนะครับ จะมีร้านขายของฝากด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านขายของฝากนะครับ เป็นผ้าพื้นเมืองแล้วก็เป็นพวก ธัญพืชเป็นข้าวอะไรนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้าย้อนไปทางนี้ก็จะเป็นทางไปอำเภอปายนะครับ ทางไปเชียงใหม่นะครับ ก็สำหรับทางนี้จะ มุ่งหน้าสู่ตัว อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่นี่มีห้องน้ำไว้บริการนะครับ ห้องน้ำไว้บริการ เดี๋ยวผมจะเป่าขลุ่ยที่นี่ตรงนี้ให้ทุกท่านได้เห็น ทิวทัศน์โดยรอบนะครับ เป็นทิวทัศน์โดยรอบของ จุดชมวิว บ้านลุกข้าวหลามนะครับ จุดชมวิวปางมะผ้า
สาม
ครับเดี๋ยวฟังเพลงขลุ่ยที่นี่สักเพลงหนึ่งนะครับ มนต์เมืองเหนือนะครับ ท่านที่สนใจมาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมขอเชิญชวนเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นสถานที่ที่ มีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอีกหลายที่เลย ฝากติดตามด้วยนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงออนทัวร์นะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ